เออเดี๋ยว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  หยุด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 ขอขอไฟหน่อยฮะขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย ไฟแฟลชไม่เอาดิ แล้วก็ตี มีกี่คนทั้งวงเนี่ย มีกี่คน หนึ่งสองสามสี่เก้าคน แล้วคุณเล่นเปียโนอยู่คนเดียวงานแต่งเขาแต่งครั้งเดียวนะ งานแต่งเพื่อนผมแต่งครั้งเดียวขอแน่นๆไม่ได้เหรอนักดนตรีที่เหลืออยู่ไหนครับ นักดนตรีที่เหลืออยู่ไหนครับ มานี่โอ้โหกินข้าวกันปากมันเลย มาทำงาน เขาจ้างคุณมานี่มาทำงานอู้เลยอู้เลยมาเร็ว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 เอ่อทางทางขบวนครับกลับไปตั้งหลักใหม่นะฮะเดี๋ยวผมให้สัญญาแล้วค่อยออกมานะครับเดี๋ยวแบบว่าเป็น full band ครับขอแน่นๆครับขอแน่นๆขอเพลงแน่นๆหน่อยเร็วๆครับอย่าอู้ครับเร็วๆให้ว่องให้ว่อง
โทษนะคะขออีกทีนึงนะคะ
ขอขออีกทีนึงนะครับเดี๋ยวทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวกลับไปตั้งหลักใหม่นะครับขออีกทีนึงนะฮะ
ขอโทษนะคะทุกท่านนะคะ
โอ้คุณขอขอเนียนๆแน่นๆเลยนะครับ ทุกคนทำงานนะครับ เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยไหมฮะโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวดนตรีดังแล้วทางขบวนเชิญได้เลยนะครับ อ่าปรบมือด้วยครับปรบมือด้วยครับ เอามันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โยกได้โยกเลยโยกได้โยกเลย ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย
มีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามทางใครก็ได้สวยไป
ปรบมือด้วยครับปรบมือด้วย
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวโรงทอง ดองดอง ขวัญสุดชอบอกจุเออ ไม่น่าเลย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยข้างหลัง
หลงรักสาวโรงทอง No no เย้ คิวโก้หน้ากลมผมนางต้องตาม สาวโรงทอนั้นโก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์แย่เกินมองข้ามทางใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง
ขอเสียงด้วยขอเสียงด้วยข้างหลัง
รูปทรงสง่าหน้าตางามจริงๆได้มาเปรียบเทียบสาวโรงทอ น้องน้อง ขวัญสะทบอกเจ้าเอ๋
ว่าไงว่าไง
ย
อย่านิ่งอย่านิ่ง
ไม่น่าเลยหลงรักสาวโรงทอ
เยอะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด
สาวโรงทอนั้นโก้จริงๆอ่า ยิ้มมีเสน่ห์แก่เกินมองข้ามทางใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง
อ้าวช่วยกันปรบมือด้วย
หน้าตางามจริงยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาว Bangkok น้อน้อ ขวัญสะทกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยหลงรักสาวโรงทอ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้โห แหมสุดยอดสุดยอดนี่ผมนึกว่ามางานคอนเสิร์ตนะเนี่ย โอ้โห